สำหรับเนื้อหาในบทที่ 7 นะคะ เราเรียนกันเรื่องวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ Product Life Cycle ค่ะ เรียกสั้นๆว่า PLC นะคะ วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ค่ะ หมายถึงลำดับขั้นตอนชีวิตของผลิตภัณฑ์ โดยพิจารณาจากยอดขายและกำไร กับช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งต้องใช้กลยุทธ์การตลาดดำเนินการแตกต่างกันค่ะ วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์จะแบ่งออกเป็น 4 ขั้นค่ะ ขั้นที่ 1 Introduction Stage ขั้นแนะนำตลาด ขั้นที่ 2 ขั้นเติบโต Growth Stage ขั้นที่ 3 ขั้นอิ่มตัว Maturity Stage ขั้นที่ 4 ค่ะ ขั้นตกต่ำ Decline Stage นักเรียนสังเกตนะคะ เส้นยอดขายและเส้นระยะเวลา แล้วก็จะมีอีก 2 เส้นค่ะ เส้นกำไร แล้วก็เส้นยอดขายสีน้ำเงินนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นในวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยที่แต่ละขั้นก็จะสืบเนื่องกับระยะเวลาด้วยนะคะ ระยะเวลาของ PLC จะสั้นหรือยาวขึ้นอยู่กับตัวสินค้าด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากเป็นสินค้าเทคโนโลยีอย่างโทรศัพท์มือถือ PLC ก็จะสั้นค่ะ ระยะเวลาการขายของโทรศัพท์มือถือเฉลี่ยอยู่ที่ 3-5 เดือน แต่หากเป็นสินค้าอื่น เช่น เป็นบ้านจัดสรร เป็นทาวน์เฮาส์ เป็นอาคารพาณิชย์ ระยะเวลาการขายก็จะมากขึ้นค่ะ 1 ปีแรกอาจจะเป็นในช่วงของขั้นแนะนำตลาดก็ได้ เรามาดูกันค่ะ เส้น 2 เส้นนะคะ เส้นยอดขายกับเส้นกำไรที่เป็นเส้นสีแดง หากนักเรียนสังเกตดูเส้นกำไรค่ะ ตอนแรกกำไรที่เกิดขึ้นนะคะ จะยังติดลบอยู่ เนื่องจากกิจการเนี่ยจะต้องนำเรื่องของต้นทุน เรื่องของเทคนิคการผลิต เรื่องของเครื่องจักรต่างๆ มาใช้ในการลงทุน ก็จะทำให้ยังไม่ได้กำไรค่ะ ในแต่ละขั้นนะคะก็จะมียอดขาย มีคู่แข่งขันที่แตกต่างกันไป ขั้นที่ 1 ค่ะ ขั้นแนะนำตลาด เป็นขั้นตอนเริ่มแรกของการนำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดนะคะ ในขั้นนี้กิจการเนี่ยจะประสบปัญหาด้านต้นทุน เทคนิคการผลิต แล้วก็ยอดขายที่จะน้อยอยู่ เนื่องจากผู้บริโภคยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ เมื่อเริ่มรู้จักยอดขายกับกำไรก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ นำไปสู่ขั้นที่ 2 ค่ะ เป็นช่วงที่มียอดขายอัตราสูงขึ้นเรื่อยๆเลย เนื่องจากผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นที่ยอมรับในตลาดแล้ว ผู้บริโภครู้จักกันอย่างแพร่หลาย เมื่อผลิตภัณฑ์ย่อมเป็นที่รู้จักก็จะมีคู่แข่งเข้ามาค่ะ ช่วงนี้จะมีอัตรากำไรที่สูง ยอดขายที่สูง ลักษณะเส้นนะคะก็จะเติบโตขึ้นไปในลักษณะลาดชันค่ะ นักการตลาดนะคะต้องพยายามรักษาขั้นเติบโตไว้ให้ได้ยาวนาน พยายามแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดไว้ค่ะ ไม่ให้คู่แข่งเข้ามาแข่งกับเราได้ง่าย ๆนะคะ ขั้นที่ 3 ค่ะ ขั้นอิ่มตัว maturity stage ขั้นนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ยอดขายค่อนข้างคงที่จนสูงสุด และค่อยๆลดลง ขั้นนี้ลักษณะความต้องการของตลาดจะเริ่มอยู่ในระดับอิ่มตัว หมายความว่าผู้ซื้อก็จะอยู่กลุ่มเดิมๆ จะมีลูกค้าใหม่ไม่มาก เนื่องจากผลิตภัณฑ์นะคะ ได้ขายมาสักหนึ่งระยะแล้ว ผู้บริโภคค่ะ ก็จะเริ่มหันหน้าเข้าไปซื้อสินค้ากับคู่แข่ง ฉะนั้นอาจจะทำให้ยอดขายลดลง ในขั้นนี้นะคะ สามารถสร้างทางเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงตลาดใหม่ หากลุ่มลูกค้าเป้าหมายใหม่ๆมาค่ะ หรือปรับปรุงรูปแบบผลิตภัณฑ์ อาจจะเพิ่มสี เพิ่มรสชาติ เพิ่มกลิ่น ให้ผู้บริโภครู้สึกแตกต่างค่ะ ขั้นต่อไปค่ะ ขั้นที่ 4 Decline Stage ขั้นตกต่ำค่ะ เป็นช่วงที่ยอดขายลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็กิจการอาจจะประสบปัญหาขาดทุน สืบเนื่องมาจากรสนิยมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป อาจจะหันไปหาสินค้าอื่น ๆ ที่มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า ฉะนั้นในขั้นนี้ค่ะ กิจการก็อาจจะต้องเลือกว่าจะเลิกผลิตสินค้าไป หรือจะแบกรับต้นทุนในเรื่องของการขาดทุน สินค้าบางชนิดนะคะ เมื่อมาในถึงขั้น Decline Stage ก็ต้องยอมขาดทุนค่ะ โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มเทคโนโลยี และสินค้าที่เป็นสินค้าแฟชั่น เพราะความนิยมมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากค่ะ อย่างโทรศัพท์มือถือนะคะ 3 เดือนก็มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาแล้ว รุ่นที่ขายอยู่ก็ต้องลดราคา หรือจัดโปรโมชั่นเด็ดๆให้ลูกค้าซื้อค่ะ เป็นการระบายสต็อกไป หากมาถึงขั้นตกต่ำแล้วนะคะ กิจการตัดสินใจที่จะเลิกผลิตสินค้าตัวนี้ไป แล้วผลิตสินค้าใหม่ออกมา ก็จะกลับไปสู่วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ขั้นที่ 1 ใหม่ คือขั้น Introduction Stage เริ่มตั้งแต่การแนะนำตลาด ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พยายามรักษาตลาดไว้ค่ะ ไม่ให้ตกต่ำอย่างรวดเร็ว สำหรับเนื้อหาในบทที่ 7 นะคะ เราจะเรียนกันเรื่อง PLC เพียงอย่างเดียว อาจารย์ได้ให้เนื้อหากับนักเรียนไปแล้ว ในส่วนย่อยๆ นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับเนื้อหาบท 7 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ